สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M t y r a l นะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับเกม Spintires Mudrunner นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็มีมีรถแทรกเตอร์นะครับผมแบบว่ารุ่นเก่ารุ่นโบราณเลยนะครับอันนี้คือแบบว่าผมยังไม่เกิดแน่นอนนะฮะรถรุ่นนี้นะครับผมถือว่าเก่ามากๆเลยนะผมเป็นรถแทรกเตอร์แบบว่าสนิมทั้งคันเลยนะครับล้อยังเป็นล้อเหล็กอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมอ่าในคลิปนี้นะครับผมก็จะแบบว่ามาลองเจ้าความแรงนะครับผม มาลองความแรงเจ้ารถโบราณคันนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสามารถแบบว่าลุยน้ำลุยโคลนนะครับผมไปไหวหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็จะแบบว่าลองลากสิ่งต่อพ่วงด้วยนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะลากไปไหวหรือเปล่านะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนอื่นเลยนะผมก็จะขอแบบว่าใส่อุปกรณ์ต่อพ่วงก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อ่าก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ผมจะเอาเป็นว่าเป็นอันนี้เหมือนแทงน้ำมันนะครับผมก็จะเอาไปเลยนะติดตั้งไปเลยปึ้งอ่ามาแล้วนะครับผม ผมว่ามันค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะเออถือว่าลองความแรงไปด้วยเลยไงลองความแรงรถไง ก็ผมก็อยากให้มันหนักที่สุดนะครับผม <laughs> เพราะว่าจะได้ดูว่ามันไปไหวหรือเปล่านะครับ นี่ครับคือมันเก่ามากๆจริงนะฮะเนี่ย อ่ะไปเลยดีกว่านะครับผมไม่พูดมาก ผมก็จะขอสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ อ่า นี่มีควันด้วยครับท่านผู้ชม โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะ นี่ คือ <laughs> แทงแม่งใหญ่ว่ะมองแบบจะมองมุมนี้มันก็ไม่เห็นเนาะ ผมลองปรับไปแบบว่ามุม มองบุคคลที่หนึ่งแล้วกันนะครับ อ่า ไปครับผม นี่ครับท่านผู้ชม <laughs> ดูพวงมาลัยครับมันน่าจะเจ็บมือนะฮะเป็นเหล็กทั้งนั้นเลยนะครับ เกิดอะไร เหมือนเกิดอาการฟรีขึ้นนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้นี้ อ่า ไปทางขวาเลยครับ เราก็ยังลากแทงอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่เห็นป่ะ โอเคครับผม เกิดอาการล้อฟรีนิดนึงนะฮะ นี่ครับ โอ้ ไปไหวไหม <laughs> จะไปไหวไหม เออผมว่า ผมว่ามันก็แบบว่า ค่อนข้างโอเคนะผมสำหรับรถรุ่นเก่าขนาดนี้แล้วก็ลากแบบว่าแทงใหญ่ขนาดนี้นะครับผม อ่า ไปเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชม นี่ครับ โอเคครับผมเกมนี้ก็สมจริงมากเลยนะฮะ เฮ้ เฮ้ยท่านผู้ชมผมเจอแอ่งน้ำแล้วนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราลองลงไปในแอ่งน้ำกันดูดีกว่านะผมว่ามันจะไปไหวหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ตอนนี้สภาพรถก็ล้อเต็มไปด้วย โคลนนะครับท่านผู้ชม <laughs> งั้นเดี๋ยวเราลงน้ำดีกว่านะครับอ๋อไปครับมือเฮ้ยขึ้นไหมขึ้นไหม โอเคครับผม เหมือนจะติดนะท่านผู้ชม เหมือนรถผมจะติดนะคือแบบว่าหน้าทิ่มดินไปแล้วนะครับท่านผู้ชมดูครับ เนี่ยตอนนี้ หน้าผม <laughs> ติดดินแล้วนะครับท่านผู้ชมผมว่าเราถอดไอ้นี้ออกก่อนดีกว่าไหมเออผมว่าผมถอด ไอ้แท้งน้ำอันนี้ออกก่อนดีกว่านะครับ อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม ผมถอดออกแล้วนะฮะ อ่า โอ้ย คือแบบว่า <laughs> ตัวเปล่ายังไม่ค่อยจะขึ้นเลยนะโหดูโล่มครับ ท่านผู้ชมโล่มมันลึกมากเลยนะนี่ โอเคครับผมเดี๋ยวเราตั้งลำใหม่นะครับ อ่า ขออภัยด้วยครับท่านผู้ชมถ้ามึนหัวนะ <laughs> แต่ผมขอลองดูก่อนนะครับว่ามันลากได้หรือเปล่านะครับ โอเคครับผม ต่อขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่านะครับผม ไปครับอ่าเมื่อกี้เกิดอาการติด ติดโลมขึ้นมานิดนึงนะ <laughs> โอเคครับผม ดินเต็มล้อมากเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้ นี่ครับ เฮ้ยผมว่า <laughs> คือเบาะแบบว่ามันมันมันมีสปริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมแต่ว่าผมมันผมว่ามันไม่น่ามีสปริงนะผมว่าแบบว่าน่าจะเจ็บก้นมากเลยนะครับ เนี่ย ก็คือมันเป็นเหล็กหมดเลยนะท่านผู้ชม เฮ้อต้องบอกว่ารุ่นนี้เก่ามากเลยนะครับ แทรกเตอร์รุ่นโบราณนั่นเองฮะแต่ว่าความแรงผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะ นี่นะครับท่านผู้ชม เก่ามากครับ โอเคครับผม ผมว่ามันก็ค่อนข้างคุมยากนิดนึงฮะนี่ครับ เออเราเจอแบบว่า อุปสรรคอีกแล้วนะครับ ใช่หรือเปล่า ผมนึกอ้าวผมนึกว่าเป็นน้ำนั่นแหละ เออใช่น้ำครับท่านผู้ชมเราเจออุปสรรคอีกแล้วนะครับ งั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม ไปครับอ๋อลงน้ำอย่างเดียวครับท่านผู้ชม ติดอีกไหมจะติดอีกไหม อ๋อท่านผู้ชม <laughs> ผมว่ามันไม่ไม่ไหวจริงๆนะครับ ติดอีกแล้วนะฮะ เออแต่ยังถอยหลังได้อยู่นะครับ อ่าเราจะไปไหวไหม นี่ครับท่านผู้ชม <laughs> อ๋อ ดันต้นไม้ครับดันต้นไม้ อ๋อเหมือนเหมือนล้อหน้าเราจะติดต้นไม้นะครับ <laughs> โอเคนะครับผมผมว่ามันก็แบบว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะฮะ นี่อ่ะถ้าแบบว่ามาใช้ในชีวิตจริงแล้วผมว่ามันก็ ก็โอเคอยู่นะผมสำหรับรถแบบนี้นะ แต่อาจจะเจ็บก้นนิดนึงนะผมแล้วก็เจ็บมือนะเพราะว่าพวงมาลัยมันเป็นเหล็กนะครับ นี่ครับ มันก็ยังมันก็ยังลากไปไหวนะฮะ ผมว่ามันก็แรงพอตัวเหมือนกันนะครับผม สำหรับรถไถรุ่นโบราณคันนี้นะครับ อ้าวไปเรื่อยๆครับนี่ แรงมากทางข้างหน้าเป็นเนินนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขึ้นไหวหรือเปล่านะครับ โอเคครับผม <laughs> อ๋อไหวไหมไหวไหม yes ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ <laughs> รู้สึกว่าดินกระเด็นมากครับตอนนี้ อ่าผมว่า เริ่มเจอทางแบบแย่ๆแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับอ๋อไปไหวไหม <laughs> ทางแย่มากครับท่านผู้ชมตอนนี้ นี่ครับท่านผู้ชมผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมก็ตัวรถก็ล้อเป็นเหล็กนะผมว่ามันก็ลุยโคลนก็ โอเคนะครับผม ผมว่าเดี๋ยวเราลองขับไปแบบว่ารถเปล่าๆกันบ้างดีกว่านะครับ แบบว่าไม่ต้องลากนะฮะว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับผม อ่า ตอนนี้ผมก็ทำการ ถอดออกแล้วนะครับ นี่อันนี้เป็นรถตัวเปล่าแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าป่าเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะครับ โอ้ย เหยียบต้นไม้ครับเหยียบต้นไม้อย่างเดียวตอนนี้ อ๋อชนไปเลย โอ้ยโดน damage ด้วยนะครับผม นี่ครับไถต้นไม้ครับ ดันต้นไม้ครับ ไหวไหม โอ้ยดันไม่ไหวนะครับท่านผู้ชม <laughs> ดันต้นไม้ไม่ไหวนะครับผมขอลองกระแทกอีกทีนะ เอ้าไม่โดนเฉย <laughs> ถ้าเราปรับเป็นมุมนี้นะ อ่ามุมนี้น่าจะโดนแล้ว โดนไหม ปากไม่หักนะ <laughs> โอเคครับผมติดอะไรวะเนี่ยตอนนี้ ติดก้อนหินนะครับท่านผู้ชม <laughs> ดูเหมือนว่าจะไปไหนไม่ได้นะครับ ตอนนี้คือติดแงกเลยนะฮะ ผมว่าคงไม่ขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับความแรงเจ้ารถไถคันนี้นะครับผมนี่ รถไถรุ่นโบราณนะครับผมผมว่าผมจะไม่เกิดแน่นอนนะตั้งแต่ถ้ามีรถคันนี้นะเอ้ย ตั้งแต่มีรถคันนี้นะผมยุคสมัยที่แบบว่าใช้รถคันนี้นะฮะผมว่าผมยังไม่เกิดแน่นอนนะผมเพราะว่าผมไม่เคยเห็นเลยนะฮะเพิ่งมาเคยเห็นอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็คือล้อยังเป็นเหล็กอยู่เลยนะท่านผู้ชม นี่ครับแบบว่าอยากดูรถอะไรนะผมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับผมผมก็จะทำคลิปลงให้นะฮะงั้นคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ